เอาละครับสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Genshin Impact นะครับ แล้วก็วันนี้ เจอกับพี่ลุงใจดี คนดีคนเดิมนั่นเอง วันนี้พี่ลุงใจดีจะลองมาตีมังกรนะครับ จริงๆก็ตีทุกอาทิตย์แหละ แต่ว่าเนื่องจากว่า รอบนี้ที่พี่ลุงใจดีอัดไว้นะครับ คือพี่ลุงอ่ะ จะทำเป็น memory ของตัวเองนะครับ เหมือนทำเป็น memory ของตัวเองเก็บไว้เรื่องพัฒนาการของตัวละครของพี่ลุงเองนะครับ
こんな
ซึ่งตอนนี้เนี่ยพี่ลุงก็ขึ้นระดับโลกไประดับ 7 แล้วนะครับ แล้วก็อัพ เซียวของพี่ลุงมังเนี่ย
暇をもてあそぶことになる。
จนมาเป็นเลเวล 90 แล้ว พี่ลุงก็ รู้สึกดีที่ตัวเองอ่ะเห็นตัวละครของตัวเองพัฒนาตัวละครพัฒนาขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลย ตอนนี้ก็คือเลเวลตันนะครับที่เลเวล 90 แล้วนะครับ แล้วก็อาวุธเนี่ยก็ตันแล้วนะครับที่เลเวล 90 เช่นกันนะครับ ที่พี่ลุงทำคลิปนี้ขึ้นมาแชร์นะครับ เพราะพี่ลุงอยากรู้ว่าหลังจากที่พี่ลุงลองบิว เซียวขึ้นมาแล้วนะครับ ซึ่งเป็นเซียวสายประหยัดเนาะก็ไม่ได้เติมอะไรเยอะมากนะครับ เพราะงั้นก็จะมีหอกแค่ deathmatch เท่านั้น นะครับ แล้วก็ artifact นะครับ ก็จะเป็น artifact ที่เท่าที่พี่ลุงพอจะหาได้นะตอนนี้นะครับ ก็จะใช้ 2 เซตนะครับ ผสมกันนะครับ ก็คือเซต Gladiator 2 ชิ้นนะครับ แล้วก็เซตลม 2 ชิ้นนะครับ ทีนี้ ถ้วยนะครับ พี่ลุงก็จะใช้เป็นความเสียหายลมนะครับ แล้วก็ status ทั้งหมดนะครับ อัตรา cri ของพี่ลุงเนี่ยอยู่ที่ 73% นะครับ แล้วก็ความแรง cri เนี่ยอยู่ที่ 137% ในขณะที่มีความชำนาญธาตุอยู่ประมาณ 107 นะครับ ก็เรียกว่าบิวนี้ก็ยังไม่สุดเท่าไหร่นะครับ พี่ลุงพยายามจะหา artifact มาเพิ่มความแรง cri เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ ให้ได้สักประมาณสัก 180 นะครับ ตั้งเป้าไว้ประมาณนี้ แต่ก็คงจะอีกยาวไกลนะครับ ทีนี้พอรอบนี้นะครับที่พี่ลุงแบบว่าบิวมาประมาณนี้พี่ลุงก็เลยอยากรู้ว่า ถ้าพี่ลุงใช้เซียวนะครับ ในการ
使えるな。
ฆ่า Storm Terror นะครับ มันจะเป็นยังไง มันจะไหวไหม แล้วมันจะฆ่าได้อย่างง่ายดายหรือเปล่า หรือจะหืดขึ้นคอขนาดไหน เราไปดูพร้อมกันครับ ซึ่งก็เหมือนเดิมนะครับ พี่ลุงขออนุญาตต้องใช้ตัวช่วยนะครับ กินอาหาร buff สิครับ เพราะว่า Storm Terror นี่ก็คือเป็นบอสมังกร1ตัวนะครับ พี่ลุงจะไปตัวเปล่าเล่าเปื่อยไม่ได้นะครับ ไม่งั้นเนี่ยก็อาจจะช็อกได้นะครับ คือปกติเนี่ยพี่ลุงตีมังกรเนี่ยคือตีอันนี้นะครับเลเวล80 รอบนี้คือ ต้องตีแบบ เลเวล90 แล้วนะครับ ไปครับเริ่มการท้าทาย แล้วก็บอสมังกรเนี่ยเป็นอะไรที่ เพื่อนไม่สามารถช่วยได้นะครับ บอสหมาป่ากับบอสชายเนี่ยเพื่อนๆยังสามารถไปช่วยได้เนาะ แต่พอเป็นบอสมังกรปุ๊บ <coughs> ยากเลย เพื่อความชัวร์นะครับพี่ลุงจะเปลี่ยนเป็นตัวอื่นไว้ก่อนนะครับเผื่อโดนพลังโจมตีของมังกรหรืออะไรเข้าไปอย่างนี้ จะได้ยังพอยืนอยู่ได้นะครับ step แรกก็คือ มังกรต้องโฉบลงมาก่อนนะครับเราก็หลบนิดนึง นะครับจากนั้นมังกรก็จะฉก นะครับ ฉกไหมไม่ฉกแฮะ อ้าวรอบนี้ลงมาเลยครับ เรียบร้อย พี่ลุงก็เปิดเบนเน็ตบัฟอย่างนี้แล้วครับแล้วก็เอาเซียวโดดขึ้นไปเลย โอ้โหพี่ลุงลืมเก็บ ulti เซียวนะครับ ก็เลยทำให้เซียวแปลงร่างไม่ได้นั่นเองแย่แล้วแล้วก็มีลูกไฟหล่นลงมานะครับเป็น step ของมังกรนะครับ แล้วก็ทำพื้นเป็นระเบิด นะครับณจุดนี้เราก็ต้องบินหนีครับ ไปบินไปทางข้างนะครับ เราก็บินมาหาแผ่นหินที่มันไม่มี พลังรบกวนเนาะ แล้วก็โฉบอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมครับเราก็หลบให้ดีครับ รอบนี้อาจจะฉกนะครับ เราก็ต้องระวังไว้นิดนึงอ้าวไม่ฉกอีกแล้ว อุ้ยเราต้องหันทางด้านนี้ครับเพราะว่าต้องดูหัวมังกรนะครับถ้าหัวมังกรไปทางด้านนู้นเราก็ต้องหันทางด้านนี้นะครับ อุ้ยโหเกือบไม่ทัน เราก็แปลงร่างเลยครับเราก็เสียบเข้าไปครับ เรียบร้อยครับ ก็เรียกได้ว่า ผ่านไปอย่างราบรื่นนะครับ โห รอบนี้ดีสุดๆเลยครับทุกคน อย่างน้อยก็ได้อันนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือได้ของจาก มังกร2อัน แล้วก็ได้ artifact 2อัน ถึงแม้จะเป็น artifact ที่พี่ลุงไม่ใช้ก็ตาม แต่ก็ถือว่ารอบนี้ไม่เกลือนะครับแต่พี่ลุงคิดว่าเกลือนะครับ เพราะว่า artifact คือพลังชีวิตกับพลังป้องกัน ถึงจะได้เป็นสีทอง2อัน แต่ก็ยังเกลืออยู่ดี นะครับ แต่ที่แบบ work สุดๆเลยก็คือได้อันนี้นะครับ กับอันนี้มานั่นเอง โอเคครับ ก็โดยสรุปแล้วนะครับ ด้วย status ของเซียวนะครับ ในตอนแรกที่พี่ลุงให้ดูไปนะครับ ก็ จะเห็นได้ว่าสามารถ ฆ่ามังกรนะครับเลเวล 90 ได้ ภายใน เขาเรียกว่าอะไรมังกรฟุบ2ครั้งก็ตายแล้วนะครับ คือถ้า damage ไม่ถึงเนี่ยเราต้องฆ่ามังกรด้วยการ ทำให้มังกรฟุบคอลงมา3ครั้งนะครับ2ครั้งเนี่ยถือว่าดีนะครับ ครั้งเดียวเนี่ยถือว่า damage จัดจ้านมาก ซึ่งรอบนี้เนี่ยพี่ลุงก็ถือว่ามันก็ทำได้ดีพอสมควรนะครับ ก็ damage ของเซียวตอนใช้ ulti นะครับ แล้วก็พุ่งลงมาแทงเนี่ยอยู่ประมาณสัก 20,000 ต้นๆนะครับ อันนี้อาจจะเป็นเพราะว่าพี่ลุงกิน buff เข้าไปด้วยนะครับ ก็เลยเพิ่มพลังโจมตีเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ ถ้าไม่กิน buff เนี่ยจะอยู่ที่10,000ปลายๆนะครับ
周りを探索してみないか？
ซึ่งอาจจะทำให้ damage ไม่เพียงพอในการฆ่ามังกรในรอบที่2นะครับ
もしかしたらお宝が隠れてるかもしれないぞ。
เพราะงั้นเนี่ยสรุปแล้วครับโดยรวมก็คือ buff เนี่ยค่อนข้างมีประโยชน์นะครับ แนะนำให้กินนะครับ แล้วก็แนะนำให้ใช้ก่อนที่จะเข้าไปเจอมังกรนะครับ2ก็คือต้องมีตัวที่ มี damage ค่อนข้างเยอะนะครับ หรือว่ามีตัว sup นะครับ อย่างของพี่ลุงใช้เบนเน็ต นะครับ เปิด buff เพิ่ม Attack ก่อนนะครับ แล้วก็เซียวนะครับ เทคนิคส่วนตัวของพี่ลุงก็คือ เวลาใช้เซียวนะครับ การโจมตีของเซียวที่จะทำ damage ได้สูงที่สุดเลยนะครับ ไม่ใช่การโจมตีแบบนี้นะครับ แต่เป็นการโจมตีแบบกดค้างครับ กดค้างอย่างนี้นะครับ คือกดค้างไว้เฉยๆเลยนะครับ วิธีการโจมตีของเซียวหรือการทำ damage ของเซียวให้ต่อเนื่องเนี่ยคือกดค้างครับ แล้วก็ใช้ skill ทีหนึ่งครับ แล้วก็กลับมากดค้างใหม่ แล้วก็ใช้ skill ทีหนึ่งครับ อันนี้คือทำ damage 1ชุดได้ต่อเนื่องมากนะครับ แล้วก็ทำ damage ได้ค่อนข้างสูงเลยทีเดียว นะครับ ก็คือฝากเทคนิคส่วนตัวไว้ประมาณนี้ละกัน นะครับ จากเท่าที่พี่ลุงเล่นมานะครับ ยังไม่นับท่าไม้ตายนะ อ้อลืมให้ดูพรสวรรค์นะครับ อันนี้พี่ลุงอัพพรสวรรค์ไปประมาณนี้นะครับ ก็คือพี่ลุงพยายามจะเน้น การโจมตีปกติของเซียวให้เยอะขึ้นนะครับ สาเหตุที่พี่ลุงเน้นการโจมตีปกติของเซียวให้เยอะขึ้นนะครับเพราะว่า มันทำให้การโจมตีแบบชาร์จโจมตีนะครับแรงขึ้นเยอะนะครับ แล้วก็ทำให้การกระโดดความเสียหายพุ่งลงมานะครับ พุ่งลงมาแบบไม่ใช้ท่าไม้ตายนะ แรงขึ้นด้วยนะครับ เพราะงั้นก็จะค่อนข้าง พี่ลุงเนื่องจากว่าเซียวเนี่ยใช้ ulti ได้ไม่ได้บ่อยมากนะครับ พี่ลุงก็เลยจะเน้นไปที่การชาร์จตีนะครับแล้วก็ใช้ skill E เพิ่มเข้าไป นะครับ ulti เนี่ยเอาไว้ใช้แบบเคลียร์มอนเยอะๆนะครับหรือว่าเวลาเจอบอสเท่านั้นเอง ซึ่ง ulti ก็จะอัพตามมาเป็นลำดับ2นะครับลำดับแรกพี่ลุงจะเน้นไปที่ พรสวรรค์การต่อสู้ก่อนเลยนะครับซึ่งอันนี้มันเป็นบิวส่วนตัวของพี่ลุงเองนะครับ ก็น้องๆก็อาจจะแบบไม่ต้องตามพี่ลุงก็ได้แต่ว่า ถ้าน้องๆอ่ะอย่างที่เห็นนะครับเมื่อกี้เนี้ยถ้าเกิดว่าพี่ลุงไม่ได้เก็บ ulti มาก่อนอ่ะ แล้วพรสวรรค์อันที่1พี่ลุงไม่ได้อัพไว้มันจะตีเบามาก พอเซียวตีเบามากเนี่ยมันทำ damage กับมังกรไม่ได้เลยเนี่ยมันจะลำบากมากนะครับ เพราะงั้นพี่ลุงก็เลยจะแบบ พี่ลุงบิวของพี่ลุงเนี่ยทำให้ตัวเซียวเนี่ยมีความยืดหยุ่น นะครับก็คือโจมตีปกติก็แรงใช้ ulti ก็แรง นะครับในระดับหนึ่ง ก็จะมีความยืดหยุ่นทำหลายๆอย่างได้นะครับไม่สุดด้านใดด้านหนึ่งนะครับแต่ว่าไปได้ทุกที่นะครับตีได้ทุกตัว นะครับ ที่ตัวบอกตีได้ทุกตัวนี้คือยกเว้นบอสหมาป่านะครับเพราะว่าธาตุลมเนี่ยไม่สามารถทำ damage กับบอสหมาป่าน้ำแข็งได้ นะครับบอสหมาป่าน้ำแข็งต้องใช้ธาตุไฟเท่านั้นนะครับ แต่ว่าพี่ลุงก็มีทางแก้ครับก็คือพี่ลุงอะ เปลี่ยน artifact เซียวให้กลายเป็นสายกายภาพครับ พอเปลี่ยนให้เป็นสายกายภาพแล้วเนี่ยเซียวก็จะเน้นโจมตีกายภาพ มันก็จะแรงขึ้นไปนะครับพอมันแรงขึ้นเนี่ยก็จะตีบอสหมาป่าเข้านิดก็จะตีบอสหมาทำ damage กับบอสหมาป่าได้บ้างนะครับไม่ถึงกับทำไม่ได้เลย ก็จะค่อนข้างดีนะครับเอาละครับ ก็คลิปนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหรือว่าน้องๆนะครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่พี่ลุงพยายามทำแล้วก็กลั่นกรองออกมานะครับพยายามลองผิดลองถูกนะครับกับตัวเซียวนะครับ ที่พี่ลุงลองเล่นมานะครับ ก็ถ้าชอบคลิปดีๆแบบนี้นะครับก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้พี่ลุงนะครับด้วยการกดคนละ1ไลค์นะครับ ขอคนละ1ไลค์เท่านั้นเองแล้วก็น้องๆที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับ ฝากกด Subscribe ให้พี่ลุงด้วยนะครับ Subscribe นี่จะเป็นกำลังใจที่สุดยอดสำหรับพี่ลุงมากๆเลยนะครับ
出してしまった。
เอาละครับสำหรับวันนี้นะครับพี่ลุงก็ขอลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็เจอกันใหม่นะครับถ้าใครอยากรู้เรื่องอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับถ้าพี่ลุงทำได้เนี่ยพี่ลุงจะไปทำมาแล้วก็ทำเป็นคลิปออกมาให้เห็นนะครับทุกคนจะได้เห็นภาพได้ง่ายๆนะครับแล้วก็เอาไปปรับใช้นะครับ บิวตัวละครของตัวเอง ให้เล่นแบบสนุกขึ้นแล้วก็ง่ายขึ้นนะครับ ครับสำหรับวันนี้ลาไปแต่เพียงเท่านี้ บ๊ายบาย